มาแล้วจ้ามาแล้วจ้า วันนี้มีเคล็ดลับดีๆมาบอกพี่ๆเพื่อนๆเกี่ยวกับมันฝรั่งอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาชมวิธีการต้มการปอกเปลือกมันฝรั่งยังไงที่ไม่ให้ติดเปลือกนะคะ ทำง่ายๆ เนื้อสวยๆเหนียวนุ่มหนึบ ก่อนจะไปรับชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ Sribal ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆที่รักทุกท่าน Hello my friend วันนี้พี่ Sribal มีเคล็ดลับดีๆเอามาฝากพี่ๆเพื่อนๆเราจะมาต้มมันฝรั่งแบบง่ายๆวิธีการเลือกมันฝรั่งแบบง่ายๆให้พี่เพื่อนๆได้รับชมกันนะคะ นี่ค่ะ โอ้ลงหม้อเลยหรือคะ ก่อนจะไปต้มก็เอาลงหม้อก่อนค่ะยังไม่เปิดเตานะคะพี่ๆเพื่อนๆเราก็เปิดเตาใช้ไฟกลางนะคะ นี่ค่ะ บางคนก็ใส่เกลือลงไปแต่พี่ Sribal ต้มเปล่าๆนะคะต้มด้วยน้ำสะอาด พอน้ำเดือดแล้วต้มต่อสัก5 นาทีนะคะพี่ๆเพื่อนๆ เดี๋ยวพี่ Sribal จะบอกแนะนำวิธีเลือกมันฝรั่งนะคะ นี่ค่ะหลังจากนั้นเราก็เตรียมน้ำเย็นนะคะ เตรียมน้ำเย็นแล้วก็เอาไว้แช่แล้วก็ มันฝรั่งของเราเนี่ยต้องคอยกดดูนะคะว่านุ่มหรือยังนิ่มหรือยัง ผ่านไป5 นาทียังไม่นิ่มก็ต้มต่อนะคะคอยกดแบบนี้นะคะอันนี้ได้ที่หรือยังคะได้ที่หรือยังคะ เราต้องคอยสังเกตนะคะพอเดือดแล้วเราต้องคอยกดดูนะคะว่าเปลือกเขานิ่มเขานุ่มหรือยัง ถ้าเปลือกนิ่มเปลือกนุ่มแล้วแสดงว่าใช้ได้ สังเกตจากสีนะคะสีของน้ำจะเข้มแล้วก็มันฝรั่งเปลือกเขาจะเปลี่ยนไปเป็นใสนะคะ จากสี เข้มๆกลายเป็นสีเหลืองใสๆนะคะนี่คือสุกแล้วได้ที่แล้ว ข้างในนุ่มแล้ว พอข้างในนุ่มแล้วเราก็ปิดแก๊สนะคะพี่ๆเพื่อนๆก็เอามาแช่น้ำเย็นที่เราเตรียมไว้ค่ะน้ำธรรมดาเนี่ยค่ะไม่ต้องจำเป็นต้องแช่น้ำแข็งนะคะเอาน้ำธรรมดานี่แหละก็แช่แล้วก็ให้เย็น แล้วก็วิธีเลือกมันของพี่ Sribal นะคะเอาผิวเรียบค่ะเอาผิวเรียบลูกใสๆนะคะพี่ๆเพื่อนๆแล้วลูก กลมๆค่ะพี่ Sribal ชอบมันฝรั่งแบบลูกกลมค่ะ นี่ค่ะเย็นแล้วเราก็มาแกะเปลือกโชว์กันเลยพี่ๆเพื่อนๆว่าเป็นยังไงมั่งไหนๆตรงไหนคั่วตรงไหนคั่วนี่เจอแล้วคั่ว นี่ค่ะ แกะออกมาแบบนี้เลยนะคะพี่ๆเพื่อนๆเห็นไหมคะ การที่เรากดดูว่าเปลือกเขานิ่มหรือยังในเขานุ่มหรือยัง แล้วเราจะมาแกะเปลือกก็ง่ายค่ะพี่ๆเพื่อนๆไม่มีเนื้อจะไม่มีติดเปลือกเลยนะคะ นี่ค่ะข้างในเขาก็จะเหลืองใส วิธีเลือกมันฝรั่งพี่ Sribal ก็บอกไปแล้วนะคะว่าเลือกที่ ผิวที่สีเหลืองอ่อน แล้วก็ลูกใสๆเต่งๆค่ะลูกเหี่ยวๆคือเขา ขุดมานานแล้วต้องเลือกเอาแบบผิวเรียบๆนี่ค่ะพี่ Sribal ก็แกะให้ดูแล้วค่ะนี่ค่ะ สวยมาก ไม่ติดเปลือกด้วยเนื้อเหนียวหนึบนุ่ม สามารถจะเอาไปทำอะไรต่อก็ได้จะไปทำกะทิหรือว่าจะไปทานกับสลัดก็ได้นะคะพี่ๆเพื่อนๆอันนี้คือสุกแล้วนุ่มแล้ว ท่านใดที่ต้องการต้มมันฝรั่งนะคะแบบพี่ Sribal มาชมมาดูกันได้เลยนะคะนี่ค่ะสวยๆสวยมากเลยค่ะทำแบบพี่ Sribal เลยนะคะมันฝรั่งเหนียวนุ่มนึบอร่อยมาก ทำแบบนี้เลยวิธีเลือกมันฝรั่งก็ทำแบบนี้เลยนะคะพี่ๆเพื่อนๆต้มแค่5 นาทีแล้วก็คอยดูขอบพระคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามารับชมมากๆเลยค่ะ Thank you so much for watching แล้วเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ Love love.